สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ชม ห้า เรือนนะครับที่เรียกได้ว่าเป็น top form เลยนะครับก็เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิการวมแบรนด์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์สวิสเนี่ยถ้าพูดถึงในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเดือนนี้ก็ว่าได้นะครับที่ค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วก็ลูกค้าสอบถามเยอะ แล้วก็ผมก็ขายเยอะเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับห้าเรือนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมจะพูดไปแนวแบบว่าไม่เรียงนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเรือนแรกแหละที่ผมอยากพาไปดูก่อนเพื่อนเลยนะครับผมกลัวของไม่มีนะครับก็คือเรือนแรกนะครับจะเป็นเรือนนี้นะครับเรือนนี้นะครับจะเป็นเรือนที่ ถูกเรียกได้ว่าเป็นเรือนหนึ่งที่มาแรงนะครับมันมาพร้อมกับตัวขอบหน้าปัดหรือว่าในส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยที่เราเรียกกันอยู่เนี่ยว่ามันเป็นแบบขอบสีรุ้งเป็น limited มาพร้อมกับตัวเรือนสีดำนะครับสายหนังสีดำแล้วก็ใครที่ซื้อกับทางร้านก็จะแถมสายสเตนเลสแบบถักให้ด้วยผมบอกเลยว่าหนึ่งคนนะครับทักมาสอบถามแบบ บางทีก็สองเรือนเก็บหนึ่งเรือนอะไรเงี้ยใส่หนึ่งเรือน คือจัดว่าเป็นหนึ่งเรือนที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ มีลูกค้าหลายคนเหมือนกันที่ซื้อไปหนึ่งเรือนแล้วก็ยังซื้อเพิ่มอีกหนึ่งเรือนนะครับไปซื้อฝากหรือว่าซื้อเก็บอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าผมแนะนำแล้วกันเรือนนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่ทันเนี่ยผม อยากจะบอกจริงๆเลยว่ามันเสียใจจริงๆนะครับเรือนนี้จะพลาดมากๆนะครับต่อมานะครับเรือนที่สองนะครับก็จะเป็นเรือนนี้นะครับ เรือนนี้นะครับเป็นเรือน Time Sonar นะครับเป็นรูปแบบของหน้าปัดสีฟ้าครามออกเขียวๆนะครับเรือนนี้จัดว่าเป็นนาฬิกาหน้าปัดสวยมากๆแล้วก็เป็นเฉดสีเดียวกับเพนกวินกลางคืนแต่ว่าเรือนนี้จะออกเป็นสีเขียวแบบสว่างกว่าแล้วก็จะออกเป็นแบบหน้าปัดคือแบบเปล่งประกายสุดๆนะครับเรือนนี้เป็นนาฬิกาเดรสก็ยังได้นะครับเพราะหน้าปัดเขาดูแบบดูสวยจริงๆแล้วก็ตัวเรือนตัวหน้าปัดเนี่ยเป็นการโชว์แบบบางๆเผยให้เห็นชุด จานวันที่ข้างในคือเรือนนี้ถือว่าดีเรือนนี้ผมลงทุนซื้อออกมาให้รีวิวก่อนด้วยซ้ำนะครับผมรู้เลยว่าเรือนนี้ต้องมาแรงแล้วมันก็มาแรงจริงๆนะครับแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำตาลแต่จะสู้สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าไม่ได้นะครับสีฟ้าจะมาแรงกว่านะครับ ก็จะว่าเป็นหนึ่งเรือนที่ผมบอกได้เลยว่าเรือนนี้คือขายเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เพื่อนๆสอบถามกันมาเยอะมากนะครับไม่ใช่ limited นะย้ำนะครับไม่ใช่ limited หรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับไม่ใช่เป็นโคซุเกะสองหรือว่าไม่ใช่เป็นอะไรทั้งนั้นนะครับแนะนำเพราะมันสวยมันน่าใส่ราคาไม่แพงนะครับต่อมาเรือนที่สามนะครับเรือนที่สามนี้มาแบบคือไม่ต้องคิดไม่ต้องสงสัยเลยนะครับมันมาอยู่ทุกๆเดือนเลยนะครับก็คือเรือนนี้นะครับเรือนนี้จะเป็นในรุ่นของคามาสึนะครับเป็นคามาสึในรูปแบบของสีเขียวนะครับเขียวเวอร์ชันหนึ่งนะครับย้ำว่าเลยเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองแตกต่างกันที่เวอร์ชันสองเนี่ยตัวหน้าปัดเนี่ยหรือว่าตัวหลักชั่วโมงเนี่ยมันจะเน้นออกแนวแบบ sepia เก่าๆเน้นออกวินเทจนิดๆนะครับแต่เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะ ดูแบบคลาสสิกอะดูแบบกว้างๆดูแบบใส่ตอนไหนก็ได้ใส่ช่วงไหนก็ได้ใส่เวลาไหนก็ได้นะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาแบบ หน้าปัดที่ไม่มีวันตายอ่ะไม่ตกรุ่นเลยนะครับจัดว่าดีมากๆหนึ่งหนึ่งรุ่นเลยนะครับของคามาสึสีเขียวนี่แหละครับเป็นสีหนึ่งที่ขายดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเขียวเหนียวซับมันจะออกแบบโทนแบบยังไงอะมืดๆหน่อยนึงสามารถใส่ได้กับหลากหลายชุดมากๆหลากหลายสไตล์มากๆนะครับก็เป็นหนึ่งรุ่นที่สีเขียวเนี่ยต้องมีติดตู้ไว้เลยนะครับผมไม่คิดว่ามันจะมีเลิกผลิตอะไรแต่อย่างใดนะตอนนี้ยังไม่มีข่าวนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคามาสึเนี่ยเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่แบบเม็ดเกลียวกระจก sapphire ที่ค่อนข้างทนถ้าพูดถึงความคุ้มค่าการตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ในการลุยหรือว่าการที่แบบไม่อยากดูแลเยอะเนี่ยเพราะว่าคามาสึยังไงก็ได้เปรียบนะครับ ต่อมานะครับเรือนที่สี่นะครับก็จะเป็นเรือนนี้นะครับเรือนนี้ก็คือเป็น พี อาร์ เอ็กซ์ หน้าน้ำเงินนะครับเป็นนาฬิกาเดรสเริ่มต้นที่ดูดีที่สุดแล้วก็ในเป็นนาฬิการุ่นที่แบบ budget แบบเริ่มต้นได้เลยนะครับคือในราคาประหยัดไม่แพงนะครับแล้วก็ดูดีนะครับเป็นนาฬิกาแบรนด์สวิสที่ใครอยากเริ่มต้นแบรนด์สวิสเนี่ย Tissot ก็เป็นทางเลือกที่แบบอันดับต้นๆเลยนะครับที่เราเลือกกันนะครับไม่ว่าจะเป็น พี อาร์ เอ็กซ์ Gentleman หรือว่าในรุ่นอื่นๆของทาง Tissot ก็จัดว่าดีรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นหน้าปัดสีน้ำเงินที่แบบออกแนวค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับเป็นหน้าปัดน้ำเงินใส่ได้หลากหลายทำงานออกงานดูแวบๆดูสวยงามนะครับคล้ายทรงนาฬิกาทรง เอ พี นะครับก็จัดว่าเป็นคู่แข่งของไอคอนหรือว่าทางแบรนด์ Maurice Lacroix นั่นเองนะครับใครที่มี budget เพิ่มมากขึ้นนะครับไอคอนก็เป็นทางเลือกแบบสองที่เราจะมองก็ได้นะครับหลายคนก็จะเลือกประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ลักบางๆเล็กๆผมว่าหนีไม่พ้น พี อาร์ เอ็กซ์ Auto แน่นอนนะครับ ต่อมานะครับเรือนสุดท้ายที่มาล่าสุดเลยนะครับก็คือเรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกาในรูปแบบเดรสนะครับของแบรนด์ Titoni นะครับ Titoni คือแบรนด์สวิสเก่าแก่นะครับไม่ใช่แบรนด์จีนนะแบรนด์สวิสนะครับประกันเครื่องสองปีนะครับจะว่าเป็นแบรนด์สวิส high-end ได้เลยนะครับคือคนจีนเนี่ยชอบมากเราจะเห็นแบบประเทศจีนหรือว่าทางเมืองจีนเนี่ยโปรโมท แบรนด์นี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าคนจีนเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วนะครับแล้วก็ติดตลาดบ้านบ้านเขาเรียบร้อยละแต่บ้านเราเนี่ยหลายคนยังไม่รู้จักแบรนด์ Titoni นะครับแต่ผมบอกเลยว่า Titoni เนี่ยถ้าใครที่เล่นในวงการนาฬิกาสวิสเนี่ยผมรับรองว่า Titoni เพื่อนๆจะเคยได้ยินพวกแบรนด์ Felca แบรนด์ที่แบบมีต้นกำเนิดของ Titoni นะครับซึ่งอยู่ในโลกนาฬิกาเนี่ยมานานมากๆแล้วนะครับจุดเด่นของ Air Master ก็คือว่าในรูปแบบที่ทำออกมาเป็นตัวเรือนบาง คือจัดว่าบางไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้นาฬิการุ่นไหนมาก่อนที่เป็นออโต้ผมอยากให้เพื่อนๆลองดูเรือนนี้มันบางและมันใส่สบายนะครับใส่สบายจริงๆนะครับแล้วก็มาในรูปแบบสี Tiffany Blue หรือว่าเป็นสีแบบ Glacier Blue อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นสีหนึ่งที่ใครที่เชื่อเรื่องสีเนี่ยสีนี่เป็นสีนำโชคที่ใส่แล้วจะรู้สึกว่าแบบเออโชคดี นะครับมีความคิดหลักแหลมอะไรเงี้ยเกี่ยวกับดวงนะใครที่เชื่อเชื่อเรื่องสีหรือว่าเชื่อแบบเรื่องหินสีอะไรพวกเนี้ยผมว่าเรือนนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็เป็นสีเดียวนะครับที่เป็นอยู่ใน category ที่เป็นสีที่อยู่ในความหรูหรานะครับสีนี้บอกได้เลยว่าไม่ว่ามันจะไปอยู่บนที่ไหนเนี่ยมันจะดูแบบนุ่มลึกสุขุมแล้วก็ดูหรูหรามากๆนะครับ แต่ว่าเป็นการผลิตเพื่อคนไทยอย่างแท้จริงเลยนะครับสำหรับล็อตนี้นะแล้วก็ทำมาแบบไม่อัพป้ายราคานะครับ ก็อยากให้มีไว้นะครับเรือนนี้อยากให้มีไว้จริงๆราคาไม่แรงใส่ก็สวยใส่สบายหน้าปัดเนี่ยดูแบบสีออกด้านๆด้วยนะครับดูแบบ matte ๆหน่อยตัดกับตัวเรือนที่มีความเงามีการเล่นแสงของตัวสาย จัดว่าเป็นนาฬิกาเคสไซส์สี่สิบที่ อยากให้อยู่บนข้อแขนมากๆนะครับเรือนหนึ่งนะครับใครที่แขนเล็กผมว่าเรือนนี้ก็ยังพอใส่ได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นห้าเรือนนะครับที่อยากแนะนำสำหรับช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็น คือถ้าเรือนไหนขายไม่ดีเนี่ยผมไม่ค่อยอยากเอามาแนะนำเพราะว่ามันก็พูดจะไม่ค่อยขึ้นอ่ะเวลามันมันพูดมันไม่ค่อยมีแรงแต่พอเรือนไหนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากแนะนำแล้วก็มันขายดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมอยากพูดไปอีกนะครับมันทำให้รู้สึกว่าเออมัน คือผมจะได้มั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเรือนไหนไปห้าเรือนเนี้ยเพื่อนๆชอบแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยแบบว่าเออจะมีอารมณ์พูดนิดนึงนะครับก็ฝากไว้ห้าเรือนนี้นะครับใครที่เป็นลูกค้าเก่าทักมาสอบถามราคาส่วนลดนะครับหรือว่าใครที่แบบสะดวกทาง Shopee อยากผ่อนชำระอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยนะครับตามลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าจะทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับก็ยังไงวันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากห้าเรือนไว้เท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ